วันไหลพัทยาเนี่ยนะฮะเขาจัดมาทุกปีนะครับแต่ยกเว้นช่วงที่โควิดระบาดนะช่วงนั้นเขาก็ ไม่ได้จัดงานนะครับ แต่พอเข้าสู่เหตุการณ์ปกตินะหลังๆมาเขาก็ จัดทุกปีนะครับ แล้วก็ผมว่า วันไหลเนี่ยหรือว่าวันสงกรานต์เนี่ยเป็นวันที่ดีนะครับผมว่า นะอย่างน้อยๆคนที่ไม่รู้จักกันนะฮะยิ้มให้กัน แล้วก็เล่นน้ำด้วยกันนะครับ ผมเห็นแล้วก็ ยังอดยิ้มไม่ได้นะครับ ก็เลยเก็บบรรยากาศมาฝาก
วันนี้ผมพาทุกคนมา ชมงานวันไหลนะครับอย่าเสียงดังหน่อยนะฮะ เราอยู่กันที่เทพสิทธิ์นะครับ เดี๋ยวขอหลบร่มก่อนโอ้ร้อนมากนะฮะ วันไหลพัทยานะครับ 19 เมษายนนะ 2568 นะครับ เดี๋ยวผมเก็บภาพบรรยากาศให้ดูนะครับ ตัวนี้หน้าโลตัสพัทยาใต้นะครับ กับบรรยากาศวันไหลนะ ตรงนู้นคือสี่แยกเทพสิทธิ์นะตรงนู้นไฟแดงนะครับ
กับเหตุการณ์ที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นนะครับ นะ เพราะว่าจุดตรงนี้เนี่ยมันเป็น มีคนเล่นน้ำเยอะนะครับแล้วก็รถก็เยอะด้วยนะฮะ วันนี้ เพิ่งผ่านสี่แยกไฟแดงมานะครับ ผมไม่แน่ใจว่าคนขับเนี่ย มีอาการเมาด้วยหรือเปล่านะครับเพราะว่า คนเห็นเหตุการณ์บอกว่า มาค่อนข้างเร็วนะครับ ในอากาศแบบนี้นะฮะก็ใช้ถนนร่วมกันนะฮะขอให้ใจเย็นๆกันนะครับ
เหตุการณ์ก็เพิ่งสงบลงนะครับหลังจากเกิดอุบัติเหตุ ที่อยู่ข้างทางนะอันนี้ ซอยเทพประสิทธิ์นะครับ เกือบถึงสี่แยกนะ ของก็มีขายตามปกตินะของเยอะเลย
โตโน่จะรับผิดชอบทุกอย่าง แต่ช่วงนี้โตโน่ขอพักสักแป๊บนึง ขอบคุณดีเจเขียวดีเจไรเดอร์นะฮะ
แล้วตอนนี้ก็เย็นแล้วนะครับ บรรยากาศก็ หนักขึ้นกว่าเดิมนะครับเพราะว่าคนมันเยอะขึ้นเนาะ ตอนกลางวันเนี่ย แดดเปรี้ยงเลยนะฮะก็ คนก็ปกตินะยิ่งตอนเย็นเนี่ยโอ้โหรถเยอะมากนะครับ เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูอีกนะฮะ
เดี๋ยวหาอะไรกินก่อนนะฮะ รู้สึกหิวแล้วว่า ขออนุญาตกินก่อนนะครับ นี่น่ากินไหม ราดหน้าหมี่กรอบนะครับ
บรรยากาศเริ่มมืดแล้วนะครับ แต่บางส่วนก็ยังสนุกอยู่เลยนะ บรรยากาศตอนหัวค่ำถนนเทพประสิทธิ์ ถนนฝั่งโน้นนะ เริ่มติดแล้ว คลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้นะครับ นะหลังจากพาดูบรรยากาศนะ ของวันไหลพัทยานะครับ นะ บรรยากาศก็ ผมพามาดูตั้งแต่บ่ายนะครับตั้งแต่บ่ายแล้วจนถึงมืดแล้วนะครับตอนนี้ก็จะทุ่มแล้วล่ะนะครับ เนาะคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้า เจอกันครับ